เอาลมกราบสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านเลยนะครับผม ตอนนี้ผมParKilleRzเกม Minecraft นั่นเองนะฮะ ก็ตอนนี้เราอยู่กับซีรีส์สิ่งที่คุณอาจจะไม่รู้ว่าทำได้ใน Minecraft นั่นเองครับผมอ่ะเดี๋ยวอย่างแรกเลยนะครับผมจะมาทำอ่าเป็นกล่องลับนะครับคุณผู้ชม อย่างแรกที่เราต้องมีนั่นคืออ่าตู้หนังสือครับอ่ารถรางแบบว่าที่มีกล่องมาด้วยนะครับ แล้วก็รางแล้วก็เอ่อนี่ piston กับ redstone block ครับอ่ะแค่นี้แหละนะครับ อย่างแรกเราก็จะวางมาประมาณนี้ก่อนนะผมอ่าเอาสักประมาณสองบล็อกแล้วกันนะครับโอเค ตรงนี้ครับผมเดี๋ยวเราจะวางรางครับผมแล้ววางรถรางนะครับ เสร็จแล้วเราก็จะเล็งทุบรางออกนะครับ แล้วก็วางตู้หนังสือไปอันนึงครับอ่าแล้วก็ดันมันเข้ามาครับแบบนี้ฟืบเอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวผิดด้านนี่หว่านะครับอ่ามาด้านนี้มาด้านนี้ทุบออกนะครับ แล้วก็วางรางครับ แล้วก็รถรางใช่ไหมทีนี้เราก็จะเล็งแล้วก็ทุบเหมือนเดิมครับเล็งรางแล้วทุบออกโอเค ทีนี้เราจะดันมันเข้าไปด้วยครับอ่าพอดันมันเสร็จนะครับ แล้วก็มาดันอ่าตู้หนังสือเข้าไปเหมือนเดิมครับ แบบนี้อ่ะฮะ ตอนนี้ครับผมเราก็จะได้กล่องลับของเราแล้วนะครับ นี่สามารถคลิกขวาเปิดได้นะนี่ <laughs> เล็งมุมดีๆครับมันจะสามารถเปิดได้อ่าซึ่งอันนี้นะครับก็ทำได้แค่ Bedrock เหมือนกันครับเพราะผมไป test ใน Java มาแล้วเปิดไม่ได้ครับแต่ใน Bedrock เนี่ยเราสามารถแบบกดได้ครับแบบบางมุมเท่านั้นนะอ่าถ้าบนๆจะไม่ได้แต่ว่าด้านล่างจะได้ครับนี่ก็ถือว่าแบบเป็นกล่องลับของเรานะครับเราอาจจะแบบเอาของที่อยากซ่อนมาใส่ในนี้ก็ได้ครับ <laughs> สมมติแบบอ่าถ้าเล่นกับเพื่อนไงเราอยากซ่อนของก็ไว้ตรงนี้ได้นะครับผมโอเคอย่างต่อไปนะครับคุณผู้ชมผมจะมาทำเป็นจะเรียกว่ายังไงเดี๋ยวมันเป็นเหมือนแบบทรายเด้งแล้วกันอ่ะเดี๋ยวผมลองสร้างให้ดูครับแต่นี้ผมไม่ได้ใช้ทรายนะผมจะใช้เป็นคอนกรีตนะครับมันก็คล้ายๆทรายแหละนะอย่างแรกก็ถังน้ำนะครับแล้วก็คอนกรีตผมเลือกมาเป็นอ่าสีแดง สีน้ำเงินนะครับสีเหลืองแล้วก็สีเขียวแล้วกันโอเคแล้วก็ soul sand นั่นเองครับผมอ่ะอย่างแรกเราก็วางไว้ข้างล่างแบบนี้ครับแล้วก็วางน้ำให้เต็มเลยนะครับผมแบบนี้อ่ะทีนี้ครับผมมันก็จะเป็นแบบน้ำที่มันพุ่งๆใช่ไหมทีนี้ฮะมาเดี๋ยวเราจะวางเป็นอ่าคอนกรีตกันครับผมอ่าก็จะวางไว้สี่มุมนะครับตรงนี้ตรงนี้แล้วก็ตรงนี้โอเคก็วางมาเลยครับจังหวะนี้อ่าพอวางไปนะครับผมมันก็จะเป็นคอนกรีตที่แบบพุ่งๆเงี้ยครับมันก็จะเด้งๆใช่ไหมทีนี้เนี่ยเราก็จะได้เป็นคอนกรีตพุ่งนะครับ <laughs> ผมไม่รู้จะเรียกมันว่าอะไรดีคือผมไปเจอมาแล้วแบบรู้สึกเออมันเจ๋งดีนะอะไรเงี้ยแล้วอันนี้เนี่ยผมไปลองทำใน Java มารู้สึกมันจะไม่ได้นะครับสำหรับไอคอนกรีตอันนี้เนี่ยดูไปดูมาก็คล้ายๆกับไอ Windows เซเว่นเหมือนกันนะโลโก้เก่าของ Windows ครับผม Windows เซเว่นมันจะมีสีสีแบบนี้พอดีเลยอะพอสักพักนะครับมันก็จะเด้งหลุดแบบนี้ครับผมทีนี้เออว่ะเดี๋ยวเราลองทำให้มันเป็นสีรุ้งดูไหมน่าจะเฟี้ยวครับเดี๋ยวผมขอนับเฉดสีก่อนนะอ่ามีสิบเอ็ดเฉดสีนะครับที่ผมจะสร้างจากแดงไปยันชมพูนี้เลยนะครับก็สิบเอ็ดบล็อกครับ อ่ายาวสิบเอ็ดบล็อกแล้วเราก็จะทุบลงมาแบบนี้นะครับเอาล่ะไปขุดไปเลย เสร็จแล้วก็ไล่วางไปครับผมอ่า แล้วก็วางน้ำ เอาละครับพอวางน้ำเสร็จนี่ตรงนี้ก็เราจะได้เป็นแบบน้ำพุ่งแล้วนะครับผมนี้เรามาเตรียมอ่ะคอนกรีตสิบเอ็ดสีด้วยเออว่ะคุณผู้ชมทีนี้เนี่ยมันก็น่าจะเป็นเหมือนแบบ wave อะ <laughs> wave คอนกรีตอะไรเงี้ยครับอ่ะเดี๋ยวผมวางก่อนแล้วกัน นี่ เออแต่ผมก็ชอบในของ Bedrock นะมันจะแบบเรียงสีพวกนี้ให้อ่ะเราไม่ต้องมาเรียงเองเลยฮะเอาล่ะทีนี้ก็วางไล่ไปเลยครับหนึ่งสองสามสี่ เอาล่ะมาแล้วก็ต่ออีกสองสีครับสีนี้กับสีนี้อ่ะฮะแล้วก็วางไปเลยครับนี่จังหวะนี้ครับผมเราก็จะได้เป็นอ่า wave นะครับ <laughs> wave คอนกรีตเฮ้ยเฟี้ยวเหมือนกันนะเนี่ยแต่ว่าเสียดายครับที่มันทำโชว์ไม่ได้นานเพราะว่าแบบสักแป๊บเนี่ยเดี๋ยวมันจะเด้งหลุดออกมาแล้วนะครับ นี่ครับผมเห็นปะ <laughs> พอเวลาผ่านไปแป๊บนึงเดี๋ยวมันก็จะเด้งหลุดแบบนี้ครับแต่ว่าเออมันก็เป็นอะไรที่เท่ดีอะนะครับเป็นแบบขึ้น wave สีรุ้งนะครับเอาละฮะสำหรับอย่างต่อไปนะครับเดี๋ยวผมจะมาทำเป็นอ่าแบบคนแบกโลงเออคุณผู้ชมเคยจำมีมสมัยนั้นได้ป่ะที่มันจะมีแบบคนแบกโลงอะแล้วมันมีเพลงตื้อดื้อดื้อดื้ออะไรนะเออผมก็จะมาทำเป็นคนแบกโลงกันครับอย่างแรกที่ต้องใช้นะครับก็จะมีอ่าเนี่ย redstone repeater กับ comparator นะครับ redstone dust อ่า redstone torch ด้วยแล้วก็จะมี armor stand นะครับมาอย่างแรกครับผมเราจะขุดไปห้านะครับหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้าแบบนี้อ่ะฮะแล้วก็ไอ้ comparator เนี่ยเราจะวางแบบสลับกันครับหนึ่ง สอง สามแล้วก็มาด้านนี้ครับวางแบบนี้อ่ะฮะตรงนี้เนี่ยเราก็จะวางเป็น redstone ไปครับผมเอาละอย่างต่อไปเราจะขุดเข้ามาแบบนี้นะครับฟืบ แล้วก็ขุดเข้ามาแบบนี้นะครับ โอเคมันจะมีอ่าสามบล็อกหญ้าที่เหลือไว้ตรงนี้แล้วก็สองบล็อกที่เหลือไว้ตรงนี้นะครับวิธีวางครับผมเราก็จะวางอ่าผง redstone มาแบบนี้ก่อนนะครับแล้วก็วาง redstone torch เนี่ยสองอันอย่างนี้ครับอ่าทีนี้เราก็จะวางมาอย่างนี้ repeater อันนึงครับแล้วก็เชื่อมมาแบบนี้ครับปึ๊บโอเคอันนี้คือได้แล้วนะสำหรับวงจรเดี๋ยวผมจะหาพรมมาแบบปิดวงจรก่อนนะครับเอาเป็นพรมสีเขียวแล้วกันจะได้แบบดูเนียนๆเนาะ เอาละครับพอเราวางเสร็จครับมาเดี๋ยวผมจะลองวาง armor stand นะปึ๊บนี่ครับผมมันก็จะเต้นนะครับผม <laughs> แล้วทีนี้ครับผมพอเราเอ่อใส่หัวกับใส่ชุดปุ๊บมันก็จะกลายเป็นคนแบกโลงนะเออเราเอาไม้มาวางด้วยเดี๋ยวผมจะใส่เป็นหัวสตีฟแล้วกันนะครับอ่าใส่หัวไปก่อนแล้วกันจังหวะนี้ปึ๊บเสร็จแล้วให้มันเป็นอ่าคนแบกโลงก็ต้องเหมือนใส่ชุดสูทใช่ไหมต้องหาใส่แบบชุดเกราะดำๆครับ netherite น่าจะได้อยู่เอาล่ะและนี่ก็คือชุดเกราะสำหรับคนแบกโลงนะนี่ <laughs> พอได้อยู่นะเป็นชุดเกราะแบบดำๆครับ เอาล่ะขั้นตอนต่อไปคนแบกโลงจะขาดโลงได้อย่างไรนะครับก็นี่ใช้เป็นไม้ครับผมวางไปเลยฮะแบบนี้ปึ๊บเอาล่ะนี่ถ้าใส่เพลงนี่ใช่เลยนะตื้อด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 ื้อ <laughs> นี่ครับผมและนี่คือคนแบกโลงนะครับซึ่งต้องบอกว่าอันนี้เนี่ยบางคนอาจจะเคยเห็นมาก่อนแล้วแหละแต่แบบต้องเข้าใจว่าผมอะเพิ่งไปเจอมานะครับผมคือผมพยายามหาแบบอะไรเจ๋งๆใน YouTube เนี่ยแหละแล้วแบบพอไปเจอนี้ปุ๊บก็แบบเออว่ะอยากเอามาสร้างให้ดูนะครับสำหรับคนที่ไม่เคยเห็นอะไรเงี้ยอ่ะก็อันนี้ก็แบบทำโชว์ได้ครับ <laughs> สมมติใครแบบอยากสร้างโซนที่แบบโชว์ของเจ๋งๆอะไรเงี้ยเออก็สร้างเป็นแบบคนแบกโลงงี้ได้นะครับผมเอาละสำหรับอย่างต่อไปนะครับเดี๋ยวผมจะมาทำระเบิดไก่ครับผมอ่ะระเบิดไก่จะเป็นยังไงเดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่าครับผมก็จะบินขึ้นมาสักประมาณนี้แล้วกันแล้วก็เดี๋ยวเซตบล็อกครับผมเอาเป็นบล็อกหญ้าแล้วกันเนาะ grass block เนี่ยครับผมอ่ะเสร็จแล้วครับเดี๋ยวจะวางเป็นพื้นที่สักแบบเก้าบล็อกแล้วกันคือแล้วเราก็จะเอากระจกมานะครับวางไว้แบบนี้โอเคแล้วทีนี้ครับเดี๋ยวผมจะเอาไข่ไก่มาครับอ่าเดี๋ยวเราจะมาเสกไก่ไว้ตรงนี้แบบเยอะๆเลยนะครับซึ่งนี้ผมก็จะใช้ macro แล้วกันมันจะได้เร็วๆนะครับเอ้ยเดี๋ยวนะอ่ะลืมปรับนะครับเราจะต้องปรับ game rule ก่อนปรับ game rule อันนี้นะครับผมเป็นแบบสักประมาณ หนึ่งพัน แล้วกันนะครับคือมันเป็นเหมือนแบบปรับให้ม็อบเนี่ยมันอยู่ด้วยกันเยอะๆได้โดยที่แบบไม่ไม่ทับกันตายอ่ะคุณผู้ชมอ่ะทีนี้เราลองวางดูครับนี่เห็นไหมไก่มันก็จะอยู่ด้วยกันได้แบบเยอะๆแล้วนะครับผมก็จะเอาสักประมาณอ่าตอนนี้เท่าไหร่วะเกือบสามร้อยนะครับนี่ดูตรงนี้นะ entity ตอนนี้สามร้อยกว่านะครับเดี๋ยวลองสี่ร้อยก่อนแล้วกันนะครับ <laughs> แค่นี้ก็แหลกพอแล้วนะพอเราอ่าทุบกระจกตรงนี้ออกครับผมมันจะเกิดการระเบิดครั้งใหญ่ครับคุณผู้ชมมันจะเป็นไงมาดูเลยครับสาม สอง หนึ่งฟึบ เอ้ยเหมือนเป็นปืนใหญ่ไก่ครับคุณผู้ชม <laughs> ไก่พุ่งออกมาแบบ hardcore จัดนะครับ เป็นแบบว่าแนวยาวอย่างนี้เลยนะครับผมอ่าเราลองที่เหลือดูซิเป็นไงออกมาซิอืบอ่าอ๋อมีอยู่นิดเดียวนะตรงนี้และนี่ก็คือระเบิดไก่นะครับอันไหนดูโอ้โหมันจะเป็นแถวยาวอยู่เลยเนี่ยอย่างเฟี้ยวนะครับเอาล่ะเมื่อกี้เนี่ยเป็นตัวเลขที่แบบสี่ร้อยใช่ไหมเดี๋ยวเรามาลองดูสักแบบห้าหกร้อยด้วยพวกนี้ก็ลงไปก่อนไปคือ โอ บี เอส เนี่ยสำหรับผมผมรู้สึกมันมีข้อเสียอย่างหนึ่งคุณผู้ชมถ้าแบบมัน lag มากๆใช่ป่ะภาพมันจะเหมือนแบบภาพที่ออกมามันจะดูแบบ lag มากคุณผู้ชม lag แบบ lag เกินจริงอ่ะจนแบบดูแล้วบางทีแบบเวียนหัวได้อ่ะนะครับที่เหลือก็ดีหมดแหละ โอ บี เอส อ่ะ <laughs> มีแค่ข้อเสียเดียวจริงนะครับแต่ไม่เป็นไรมัน lag นิดๆหน่อยๆคงไม่เป็นไรหรอกมั้งนะครับผมก็จะวางไว้สักห้าร้อยตัวแล้วกันรอบเนี้ยครับ เอาล่ะมาตรง Entity เป็นหลักห้าร้อยที่เรียบร้อยนะครับจังหวะนี้ก็ lag ครับผม <laughs> ดู frame rate ยี่สิบกว่านะครับมาเดี๋ยวเราจะมาปลดปล่อยไก่จำนวนมากนี้กันดูนะครับโอ้โหดูดิมันซ้อนกันแบบโคตรเยอะนะครับมาเดี๋ยวผมจะทุบเลยนะครับฟึบเอาล่ะและนี่คือปืนใหญ่ chicken ครับผมโอ้โหยิงออกมาแบบ <laughs> สามทิศเลยวะเนี่ยโคตรเท่นะครับโอ้โหอ่ะปลดปล่อยให้หมดเลยแล้วกันมันจะได้แบบว่าไม่ค้างคานะครับออกไปเพื่อนออกไปผมว่าตอนนี้มัน lag อยู่คุณผู้ชมเพราะตรงนี้ตรงนี้มันอัดกันอยู่อะเพราะฉะนั้นเราจะทุบบล็อกนี้ออกครับอ่าเฮ้ยตรงนี้มันเหมือนระเบิดไก่ที่กำลังบินอยู่เลยอะถ้ามันตกมาถึงพื้นเป็นไงวะเนี่ยมาแล้วครับผมเป็นไงฮะอือระเบิดครับ <laughs> โอเคตอนนี้ก็เกิดอาการแบบว่าประชากรไก่เยอะจัดครับเดี๋ยวฆ่าทิ้งก่อนฟืบอ่ะฆ่าไก่อย่างเดียวนะครับฟืบโหไก่เก้าร้อยตัวได้ตายไปนะครับเดี๋ยวผมจะลบอ่า item ไก่ออกมาด้วยแป๊บนึงปึ๊บอ่าลบ item ออกไปครับ <laughs> เมื่อกี้ lag มากเลยนะก็ถือว่าเป็นอะไรที่แบบไม่มีประโยชน์หรอกแต่มันเฟี้ยวดีครับโอเคครับผู้ชมอย่างต่อไปเนี่ยผมมีคำสั่งหนึ่งครับที่แบบอยากจะมาลองแบบเล่นให้ดูนะครับผมก็เดี๋ยว command block มาก่อนนะ command block นะครับโอเคมาคำสั่งมันจะเป็นแบบนี้ครับ execute นะครับผม at a แล้วก็ไอ้เครื่องหมายตัวหนอนน่ะสามอันนะครับ set block ครับผมแล้วก็เครื่องหมายตัวหนอนสามอันเหมือนกันนะครับแล้วตรงนี้เนี่ยอันที่สองเนี่ยใส่เป็นลบหนึ่งไว้ครับส่วนตรงนี้ก็จะเป็นบล็อกอะไรก็ได้นะครับผมเลือกเป็นอ่าบล็อกเพชรนะครับผมแล้วก็ปรับตรงนี้เป็น repeat ครับอ่าทีนี้เดี๋ยวเอาอ่าคันโยกมาแล้วกันคันโยกโอเคมาครับผมวางไปครับแล้วก็โยกเลยผมจังหวะนี้อ่าเวลาเดินใช่ป่ะมันก็จะมีแบบบล็อกเพชรแบบเสกขึ้นมาอะไรอย่างงี้นะครับผมมันจะเป็นเหมือนแบบเหมือนเรามีพลังอ่ะเออแล้วแบบเวลาเราบินอย่างเงี้ย <laughs> มันก็จะมีบล็อกเพชรสร้างมานะครับผมเฮ้ยอันนี้เท่เหมือนกันนะดูดิฟืบซึ่งเราจะทำให้มันเป็นรูปร่างไงก็ได้ครับอ่าสมมติเราบินวนเงี้ยฟืบมันก็จะเป็นรูปร่างอย่างงี้ขึ้นมาครับนี่ครับเวลาเราวิ่งปุ๊บเนี่ยเห็นป่ะ <laughs> มันก็จะแบบสร้างตามเราอะไรอย่างงี้นะครับสมมติถ้าเราอยากจะลงนี่ก็ลำบากเหมือนกันต้องทุบเอาอ่ะนี่ <laughs> ทุบแล้วมันก็ยังเสกขึ้นมาอีกครับก็ต้องแบบอ่าทุบแข่งชนะมานะนี่ครับผมสาเหตุที่ตรงนี้เนี่ยต้องเป็นลบหนึ่งเพราะว่าถ้าไม่เป็นลบหนึ่งเนี่ยมันจะสร้างอยู่ตรงตัวเราครับแต่ว่าถ้าเป็นลบหนึ่งปุ๊บมันจะกลายเป็นแบบเปลี่ยนตรงพื้นแทนอะไรอย่างเงี้ยนะครับผมก็ถือว่าเท่ดีครับอันนี้ก็เอาไปลองเล่นกันได้ครับผมไม่แน่ใจว่าจะว่ามันใช้ได้ไหมนะแต่แบบผมลองใส่แล้วเหมือนมันไม่ได้อะผมเลยมาใส่ใน Bedrock แล้วแบบเออ Bedrock มันได้นะครับผมโอ้เดี๋ยวเวลาจะลงทีลำบากเหลือเกินนะฮะเดี๋ยวไปโยกคันโยกก่อนเออปิดปิดชืบอ่าโอเค <laughs> ปิดแล้วครับเอาละฮะแล้วอย่างต่อไปเนี่ยก็จะเป็นการทำตามปกคลิปนะครับผมก็ในปกคลิปเนี่ยมันจะเป็นการแบบว่าใช้กรรไกรใช่ไหมในการตัดแบบเขาเรียกว่าไงเป็นแบบใช้กรรไกรตัดเปิดเปลือก shulker ครับผมก็เดี๋ยวเราจะมาลองทำกันนะผมอ่ะอย่างแรกเดี๋ยวเสก shulker ก่อนนะใคร shulker นะครับผมอ่าคือปกติ shulker เนี่ยมันจะแบบมีอ่าเปลือกไว้ป้องกันตัวเองใช่ไหมครับคุณผู้ชมซึ่งเอ้ยเดี๋ยว <laughs> เราก็เลยช่วยเราอ่ะเอ้ยอย่างเอาเลยแต่ในวันนี้ครับเราสามารถ craft อุปกรณ์ที่แบบว่าช่วยอ่าเปิดเปลือกของ shulker ได้ครับอ่ะอย่างแรกเราต้องมีกรรไกรก่อนนะครับกรรไกรอยู่นี่อ่ะฮะ มีกล่อง craft ด้วยประเด็นปึ๊บเสร็จแล้วเราต้องใช้เปลือก shulker ในการ craft ครับนี่โอเคครับผมวิธีการ craft นะครับเอากรรไกรไว้ตรงกลางครับผมแล้วก็วางไว้สี่อันแบบนี้นะครับแล้วก็หยิบมาครับนี่และนี่ก็คือ shulker shears ครับหรือว่ากรรไกร shulker นั่นเองนะมาทีนี้เราลองมาตัดกันดูดีกว่าครับปึ๊บอ่านี่ครับผมเอ้ยเดี๋ยวผมปรับเป็น peaceful เหรอนี่ฮะเราก็สามารถเปิดเปลือก shulker ได้นะครับเอาใหม่เอ้ยเดี๋ยว warp หนีเหรอ warp หนีเหรอ ปึ๊บนี้ครับผมเป็นการอ่าแกะเอาเปลือกออกนะครับทีนี้ก็จะเหลือแบบไอ้เจ้าตัวนี้ครับผมเด้งออกมาครับแล้วก็ตบมันทิ้งแล้วผมนี่และนี่ก็คือ shulker slime นะครับไหนลองกินดูดิรู้สึกว่ามันจะกินได้เอ้ยเดี๋ยวยังไม่หิวเลยโอเคผมตอนนี้หิวแล้วนะครับมาเดี๋ยวลองกินกันดูครับปึ๊บ shulker slime โอ้โหกินแล้วพุ่งเลยครับจังหวะนี้ขึ้นมาวายร้อยกว่าแล้วทำลาย achievement แล้วฮะจังหวะนี้โอ้โหอย่างเอาเลยเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวตกทำไมเนี่ยโอ้โหตายครับก็อันนี้เนี่ยเป็น Data Pack นะครับผมซึ่งเดี๋ยวจะทิ้งลิงก์ไว้ให้นะครับก็เป็น Data Pack ที่ทำให้เราสามารถอ่าเนี่ยมีอุปกรณ์ที่แบบเอาเจ้า shulker ออกมาจากเปลือกมันได้ครับเดี๋ยวเอาใหม่แล้วกันมาฟืบนี่ปึ๊บเนี้ยแกะออกมาครับแล้วก็ตบมันครับทีนี้เราก็จะได้ item ที่แบบพาเราบินนะผมแบบคือไม่ต้องมีบ้องก็ล่องได้ครับสำหรับอันนี้เนี่ยผมบอกเลยนะครับเดี๋ยวลองแกะเยอะๆดิสภาพเป็นไงวะฟืบอ่าแกะออกมาครับนี่บินอะไรตรงนั้นฮะโอ้รู้สึกเปลือกมันแบบรู้สึกเปลือกกระจายเต็มไปหมดเลยครับเฮ้ยนี่เราก็เล็มบินแล้ว <laughs> ก็ไปลองเล่นได้ครับผมนี่สำหรับคนที่อยากลองอ่ะเปิดเปลือก shulker นะครับผมแล้วก็ฆ่ามันฮะและคุณก็จะมีของดีครับผมของดีที่ทำให้เราบินได้ครับบินแบบขึ้นไปบนอวกาศได้เลยอ่ะเออเดี๋ยวลองดูใหม่ไหมเดี๋ยวเราจะจัด hunger แบบดุๆเลยครับเอาสักยี่สิบ ยี่สิบแล้วกันแล้วผมก็จะวิ่งครับผมฮะผมจะทำให้ตัวเองหิวนะครับเอาละครับตอนนี้ผมก็หิวแล้วครับมาเดี๋ยวเรามาลองดูครับว่าไอ้ของดีนี้เนี่ยมันจะทำให้เราลอยได้สักแค่ไหนกันเชียวครับลองกินไปเลยอันแรกปึ๊บอ่าพุ่งขึ้นมาครับจังหวะนี้โหลอยจริงนะครับลอยจริงไม่เชื่อต้องลองดูอ่ะลอยต่อครับอือหือไปครับ <laughs> วายสองร้อยครับเดี๋ยวเดี๋ยวจะหมดยังเนี่ยโอ้จะหมดแล้วครับผมตายแน่เลยเฮ้ยไม่ไม่ลงน้ำลงน้ำได้อยู่ทันหรือเปล่าทันหรือเปล่า Holy shit ไม่ทันแล้วเอื้อตายครับผม <laughs> เอาละครับก็ถ้าใครชอบคลิปนี้นะผมฝากกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมหน่อยละกันนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับผมบ๊ายบายครับ